สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมษลัคนาเมษนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนมีนาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานนะครับโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ไพ่อาจจะมีการสลับกันได้บางตำแหน่งด้วยนะครับและก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับอะไรที่มันเป็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยว่าไม่ใช่ไพ่ร้ายแต่มันเป็นไพ่แนะนำนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวเมษไพ่ใบแรกนะครับของคุณได้ไพ่ สามถ้วย เจ็ดดาบนะครับ เก้าถ้วยนะครับ King of Cup สามเหรียญ เก้าดาบ หนึ่งดาบ ห้าถ้วยนะครับ เจ็ดเหรียญไพ่ใบสุดท้ายได้ เป็นสิบไม้อิทธิพลใต้สำรับนะครับได้สี่เหรียญนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับ ดวงการเงินการงานนะครับเดี๋ยวเปิดโชคลาภอีกครั้งหนึ่งให้ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ชาวเมษลัคนาเมษนะครับตัวตนของคุณนั้นเป็นไพ่เจ็ดดาบเนาะ เจ็ดดาบเนี้ยนะครับเป็นอะไรที่อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยมั่นคงกับในเรื่องของสถานการณ์ในช่วงของตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมีภาวะของความติดขัดบ้างหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมีปัญหากับในเรื่องของการที่ตัวคุณเอง มีปัญหากับในเรื่องของการทำงานนิดนึงนะครับหรือว่าเป็นการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นมักจะมีอะไรที่ยังตรงคงต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงบ้างแต่ไพ่เจ็ดดาบถ้าเป็นตัวตนของตัวคุณอารมณ์ความรู้สึกของคุณแปลว่าคุณอาจจะอยากเสี่ยงมากขึ้นมีการทำอะไรใหม่ๆหรือมีการทำอะไรที่มันเป็นแบบเป็นการพลิกแพลงสถานการณ์หรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เจ็ดดาบนะครับมันมีผลในลักษณะของสองสิ่งสิ่งแรกคือสิ่งที่คุณ มากระทบกับตัวคุณแต่สิ่งที่สองหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกของคุณถ้าใบนี้สิ่งที่มันเป็น attack นะครับกับในเรื่องของภาวะของตัวตนของคุณแปลว่ามันอาจจะมีความยากลำบากที่คุณอาจจะต้องแบบพยายามค้นพบนะครับหรือพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้ได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกแปลว่าคุณสามารถตั้งรับได้ประสบความสำเร็จคุณสามารถที่จะเหมือนแบบมีกลยุทธ์นะครับมีชั้นเชิงมีในเรื่องของการมองการไกล การมองในเรื่องของสิ่งต่างๆได้ แล้วก็กล้าได้กล้าเสียด้วย บางคนอาจจะกล้าเสี่ยงในการลงทุน หรืออาจจะกล้าเสี่ยงในลักษณะของการที่จะแบบเข้าไปนะครับ ในเรื่องของการที่จะจัดแกงจัดแจงปัญหา หรือจัดแจงในทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อคุณในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลจนเกินไป เพราะอิทธิพลของไพ่นะครับ ขึ้นไพ่เก้าดาบเกิดขึ้นเก้าดาบมันทำให้ภาวะของคุณ ตอนนี้ที่อาจจะยังดูไม่ชัดเจน เพราะว่าอะไรครับ เพราะบางทีอ่ะคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนแบบฝันร้าย เพราะว่าไพ่เก้าดาบคือไพ่ของการที่ตัวคุณเองอาจจะถูกหลอกหลอน คุณเองอาจจะรู้สึกมีความเครียด มีความวิตก มีความกังวลกับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังดูไม่ชัดเจนนะครับ จากไพ่เจ็ดดาบนั่นเอง ความไม่ชัดเจนมันทำให้คุณกลัว มันทำให้คุณวิตก มันทำให้คุณกังวล มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง หรืออาจจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง แต่รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหมือนแบบไม่อยากไปต่อ อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเก้าดาบเนี่ยขั้นสุดท้ายคือสิบดาบ แปลว่าอยากจะจบไปแล้วไง ถูกไหมครับ แต่ว่าไพ่สิบดาบมันไม่ได้ขึ้นหรอก แต่อยากจะให้คุณรู้ไว้ว่าบางทีคุณอยากจะจบปัญหาสิ่งเหล่านี้ลงไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างดูไม่ชัดเจน จึงอยากจบ อยากจะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ อยากจะเหมือนแบบติดอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจ อยากจะเอามันออกจากความรู้สึกตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีปัญหาก็จริง ถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกที่ยังดูเซนซิทีฟ รู้สึกมีอะไรที่ยังต้องแก้ไข ต้องปรับปรุง ต้องเปลี่ยนแปลง แต่คุณเองนะครับ อย่าเพิ่งไปเศร้าโศกวิตกกังวลกับสิ่งที่เป็นอยู่จากไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยเนี่ยเป็นผู้ชายคนนี้นะครับ กำลังหันมองห้าถ้วยตรงเนี้ย มันหมายถึงอดีตที่ผ่านมา เขารู้สึกว่าเขาอาจจะยังมีความห่วงหาอดีต หรืออยากจะ คิดถึงหวนถึง หรืออาจจะเป็นความวิตกกังวลกับสิ่งใดๆ ที่มันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะเดินมาณถึงจุดจุดเปลี่ยน แต่คุณรู้สึกยังอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่เป็นอยู่ หรือยังรู้สึกยึดติดกับบางอย่างในอดีตอยู่ คุณยังไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อย่างที่เราแบบอยากจะให้มันเป็น เพราะว่ามันมีความไม่ชัดเจนอยู่จากไพ่เจ็ดดาบนี้ ทำให้คุณรู้สึกยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดประมาณนั้น ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานของคุณต้องค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ป แก้ไปทีละขั้นตอน อุปสรรคปัญหาของคุณสามารถผ่านพ้นไปได้จากไพ่ Eight of Swords เกิดขึ้น Eight of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองมีชัยชนะเหนือศัตรู ชัยชนะในเรื่องของการที่ตัวคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ หนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชัยชนะให้ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ความสำเร็จ เพราะว่าหนึ่งดาบมันเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของทาง เอ่อ เขาเรียกว่าศาสนาคริสต์นะ จะแปลว่าเอาไว้ตัดความทุกข์ทั้งปวง หรือเอาไว้ตัดในเรื่องของสิ่งต่างๆ อะไรประมาณนี้ ตามตำนานของชาว คริสต์ประมาณนี้ใช่ไหมครับก็อาจจะทำให้คุณสามารถที่จะตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างได้อย่างมีความหวังและเต็มประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าคุณเองอาจจะมีข่าวดีเข้ามาจากไพ่สามถ้วยด้วยนะการงานของคุณอาจจะมีการเฉลิมฉลองมีการเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งหรือมีการโยกย้าย ไปในสิ่งที่ดีกว่านะครับมีการพัฒนามีการต่อยอดมีในลักษณะของสิ่งที่ตัวคุณเองนั้นประสบความสำเร็จแต่ขอให้คุณอดทนอดกลั้นอีกสักนิดหนึ่งจากไพ่เจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณสามารถที่จะอดทนรอคอยค่อยๆเติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยสังเกตดูว่าหน้าไพ่เนี่ยนะครับเป็นรูปเด็กน้อยแล้วมีพูดเนี่ยมาคอยดูแลเด็กน้อยตรงเนี้ยแปลว่าเด็กน้อยคนนี้จะค่อยๆเติบโตค่อยๆพัฒนาไปหรือมองตรงหินนี่ก็ได้ที่มีคนตั้งเรียงรายขึ้นมาแบบเนี้ยมันแปลว่าการอดทนการรอคอยคำอธิษฐานนะครับหรือการภาวนาจิตของคุณจะสามารถทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีพลังงานที่มีการเติบโตมีการหยั่งรู้ในเรื่องของภาวะจิตใจที่สามารถเติบโตพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วทำให้คุณมีข่าวดีอย่างที่บอกไปว่าสามถ้วยคือการแบบได้รับ การเฉลิมฉลองนะครับหรือการแบบมีสิ่งดีๆเข้ามามีอะไรที่ทำให้ตัวคุณค่อนข้างมีสิ่งที่แบบ มี ภาวะของสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่จากสิ่งที่มันเกิดจากความฝันร้ายสิ่งไหนที่มันไม่ชัดเจนสิ่งไหนที่อยู่ในอดีตนะครับคุณพยายาม ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้วเริ่มต้นใหม่เด็กน้อยคนนี้นะครับจากไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยหมายว่าการอดทนการรอคอยการเริ่มต้นสิ่งที่ดีกว่าสามถ้วยคือคุณมาถึงณจุดจุดที่คุณจะได้รับผลที่ดีแล้วมีข่าวดีเข้ามามีการได้รับการสนับสนุนจากวงสังคมสิ่งต่างๆนั้นประสบความสำเร็จหรือบางทีคุณอาจจะได้ไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปทำอะไรในสิ่งที่มันรู้สึกแบบโอเคมากกว่านี้นะครับประมาณนี้เนาะ แล้วใครที่มีปัญหาอุปสรรคที่ถูกคนอื่นที่ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเรา เขาก็จะสามารถที่จะแบบถูกอะไรที่หมายถึงว่าเช็คบิลไปหรือสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้จากไพ่หนึ่งดาบผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นเนกาทีฟอะไรที่มันเป็นในลักษณะของสิ่งเก่าๆพยายามปล่อยมันไปอย่าไปคิดหวนถึงอดีตจนเกินไปสิ่งไหนผ่านมาแล้วก็ควรที่จะปล่อยวางมันไปไม่ต้องไปจดจำไม่ต้องไปจำใส่ใจจนเกินไปทุกสิ่งของคุณมันมีแนวโน้มทิศทางที่ดีคุณยังมีโอกาสของการได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เหมือนแบบมีจิตใจที่อบอ้อมอารีนะครับเห็นดีเห็นงามกับตัวคุณให้การสนับสนุนกับตัวคุณเพราะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบมีความยากลำบากกับในเรื่องของการงานใช่ไหมครับสิบไม้หมายถึงการงานที่มีความยากลำบากความรู้สึกที่มันเป็นกังวลความรู้สึกที่คุณรู้สึกติดค้างอยู่ในใจความรู้สึกอาจจะเป็นมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับบุคคลอื่นๆในอดีตที่ผ่านมามันสร้างความกดดันให้กับตัวคุณมันเหมือนฝันร้ายที่ทำให้ตัวคุณยังไม่สามารถเห็นแสงสว่างได้แต่ถ้าเกิดคุณพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนคุณพยายามที่จะต่อสู้ดิ้นรนทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดถ้าเกิดคุณถูกลุมถึงลุมมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานถ้าเราคิดดีทำดีคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะคุณทำในสิ่งที่ดีแล้วแต่เขามองคุณในแง่ร้ายเขามองคุณในแง่ลบมันเรื่องของเขานั่นมันเป็นความเข้าใจผิดของเขาความจริงเป็นสิ่งไม่ตายถ้าเราไม่ไปดิ้นไม่ไปเดือดกับเขาเดี๋ยวเขาก็หยุดเดี๋ยวเขาก็นิ่งไปเองนะครับเพราะว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเขามองเห็นคุณนะเขามีจิตเมตตาที่สามารถที่จะแบบช่วยเหลือคุณสนับสนุนให้กับตัวคุณได้เพราะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกลุ่มลุ่มดอนดอนเห็นไหมครับไม่รู้ว่าจะเดินตกไม้ไปตอนไหนเนี่ยอืมมันเป็นเหมือนกับว่าเรากำลังผ่านด่านนะครับกับในเรื่องของการงานการผ่านด่านทดสอบนะครับประมาณนี้ก็เป็นไปได้เนาะ หรือใครที่กำลังที่จะแบบ กำลังสอบแข่งขันนะครับก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้จากไพ่คิงถือถ้วยจะมีสิ่งดีๆเข้ามามอบให้กับตัวคุณนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินของคุณนะครับไพ่ที่ได้ก็คือไพ่เก้า เจ็ดเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญไพ่สามเหรียญนะครับสามเหรียญกับเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญหมายถึงการเงินที่ค่อนข้างอยู่ตัวนะค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงกับในเรื่องของการเงินดีไม่ดีคุณกำลังรอเงินรอผลประโยชน์รอในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับรอให้มันเติบโตในจุดจังหวะที่คุณนั้นจะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณนั้นเคยกระทำไว้บางคนนะครับอาจจะเป็นในลักษณะของการทำธุรกิจไว้แล้วมีการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับได้รับผลกำไรการแบ่งปันนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดีอิทธิพลของไพ่สามเหรียญสามเหรียญหมายหมายความว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆได้รับพรได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าสำหรับการลงทุนส่วนใครที่เป็นทำงานประจำแปลว่าคุณก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของคนมาว่าจ้างนะครับหรือคนมาดีลกับคุณมากขึ้นปิดจ็อบดีลงานได้ประสบความสำเร็จมีลูกค้าคอยสนับสนุนส่งเสริมได้ยอดแบบนี้หรือบางคนสามารถที่จะได้รับในลักษณะของการเป็นงานบริการมีคนมาว่าจ้างเรามีคนมา ให้โอกาสสิ่งดีๆกับเรานั้นทำให้ตัวเราได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินต่อยอดพัฒนาที่ดี อิทธิพลของไพ่นะครับสามเหรียญคือการได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆจากในเรื่องของเห็นไหมครับผู้ชายคนนี้กำลังทำเวทมนต์กับในเรื่องของการวางอะไรสักอย่างในเรื่องของการกระทำเพื่อให้ตอบรับถึงสวรรค์แล้วได้รับการตอบรับมาทำให้คุณได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆได้รับของอ่าสิ่งต่างๆที่คุณนั้นรอคอยนะครับมาถึงจุดนะคุณจะได้รับในสิ่งที่ดีเข้าเป้าเข้ายอดมากขึ้นนะครับอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญเนี่ยจริงๆมันเป็นภาวะของการที่ตัวคุณนั้นมีการเงินที่มีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งเลยมีเงินเก็บมีเงินใช้ที่ดีนะครับแต่ว่าคุณอาจจะยังรู้สึกเหมือนแบบมันยังไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากขึ้นกับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของการเงินเช่นบางทีคุณได้เงินเยอะแต่คุณก็เอาเงินไปฝากในธนาคารอย่างเดียวคุณไม่ได้เอามาต่อยอดไม่ได้เอามาพัฒนาคุณไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะลงทุนเพิ่มหรืออยากจะทำอะไรเพิ่มเติมให้เกิดการงอกเงยเท่าที่ควร เพราะคุณอาจจะยังเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่ถูกปิดตาที่อาจจะยังดูไม่เห็นเหรียญสี่เหรียญที่มันแบบอาจจะมีมูลค่าเพิ่มเติมออกมาเห็นไหมครับที่มันจะมีดอกอื่นที่ยังไม่มีเหรียญเนี่ยมันก็สามารถที่จะมีการเงินที่ต่อยอดการเงินได้ลงเงินในสินทรัพย์สินต่างๆที่ทำให้เกิดผลการเติบโตการพัฒนาได้เช่นบางคนอาจจะไปลงในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับในเรื่องของสภาวะของการเงินในเรื่องของกองทุนรวมนะครับคริปโตใช่ไหมครับหรือหุ้นก็แล้วแต่ปัจจัยความเสี่ยงของคุณว่าคุณจะยอมรับความเสี่ยงได้มากหรือน้อยแล้วแต่ลงทุนน้อยหน่อยก็เป็นกองทุนนะครับลงทุนมากหน่อยก็เป็นหุ้นแล้วก็คริปโตอยู่ที่ตัวคุณเองจะเป็นคนเลือกจัดสรรในเรื่องของการเงินนะครับส่วนไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่คุณนะครับจะได้รับการสนับสนุนได้รับการเติบโตการพัฒนาสิ่งดีๆแล้วก็สามารถมีความยินดีปรีดากับสิ่งที่คุณนั้นจะได้รับแล้วก็ได้เป็นมีการเริ่มต้นประสบความสำเร็จนะครับจากไพ่เก้าถ้วยนั่นเองมีความหวังใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทีนี้เรามาดูโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันบ้าง ขอไพ่โชคลาภให้กับชาวเมษลัคนาเมษด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่เก้าเหรียญ Queen of Wands ไพ่ใบสุดท้ายได้เด็กถือดาบนะครับแสดงว่าคุณเองมีโอกาสจะมีโชคมีลาภนะเออแล้วก็อาจจะเป็นเงินค่อนข้างเป็นเงินก้อนพอสมควรไพ่เก้าเหรียญเกิดขึ้นเก้าเหรียญเนี่ยหมายถึงคุณเองนะครับอยู่เฉยๆคุณก็มีเงินเก็บมากขึ้นอยู่เฉยๆคุณก็สามารถมีเงินงอกเงยขึ้นมาคำว่าอยู่เฉยๆในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณนั่งคุณนอนอยู่เฉยๆได้แต่แปลว่าคุณเคยลงทุนนะครับในผลิตภัณฑ์ทางการเงินก็ได้หรือมีค่าเช่านะครับที่เป็น passive income นะครับหรือเป็นการลงทุนในกองทุนรวมสินทรัพย์ต่างๆทางการเงินคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ กองทุนรวมนะครับแล้วก็หุ้นแบบนี้แล้วได้ปันผลได้รับอิสรภาพทางการเงินที่สามารถต่อยอดพัฒนาและเติบโตโดยที่บางทีคุณเที่ยวอยู่คุณก็มีเงินเข้ามาแบบนี้เป็นต้นใครลงทุนไว้จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำสามารถบริหารจัดการในเรื่องของพอร์ตการลงทุนในสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็มีการต่อยอดกันมีการพัฒนาในเรื่องของการมีกำไรแบบเติบโตแล้วก็มีปันผลที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มีข่าวดีทางการเงินแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งวู่วามอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรโดยเร็วเกินไปบางทีแล้วอาจจะแบบมีการขาดสภาพคล่องไปในบางครั้งเล็กๆน้อยๆหรือติดขัดบ้างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางอย่างคุณอาจจะยังไม่ได้มีความรู้มากเพียงพอลองเติมประสบการณ์ความรู้สิ่งต่างๆนะครับหรือลองไปฟังไอเดียของคนที่เขาลงทุนและประสบความสำเร็จนะครับลองมาปรับและต่อยอดมันก็จะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีจากไพ่เด็กถือดาบนะครับส่วนลงทุนในลักษณะของการที่เป็นลาภลอยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่พยายามอย่าลงทุนเยอะจนเกินไปนะครับลดความเสี่ยงสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเงินพวกนั้นมันคือเงินที่อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ไม่ได้มาจากความแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะประมาณนั้นเนาะยังไงก็บริหารความเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะครับก็ยังมีโอกาสถูกรางวัลอยู่พอสมควรสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ